เอาละค่ะทุกคน เข้าป่ามากกับมันเลยค่ะเห็ดละโงกหนึ่งดอก สวัสดีค่ะทุกคน มาพบมาพ้อกับสาวสุกับอ้ายตี๋อีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้ก็เข้าป่า มาหาซองเห็ดคือเก่าค่ะพี่น้อง ตอนนี้เฮาอยู่ที่ครบุรีคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ก็สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกคนด้วยด้วยจ้ะใครที่มารับชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็เข้ามากับหมานเลยค่ะเมื่อกี้เนาะ เดินเข้ามาก็ขอเลยค่ะ
ทำไมต้องพูดโคราช มาโคราชต้องพูดสำเนียงโคราชเหรอ
แหกมานของไอตีจ้าละโงกขาว บักยังใหญ่เลย
ครับ ขออนุญาตหมานนะครับวันนี้
เห็ดตะไคร้รอเจ้าของ ดอกนี้งามค่ะ เอาละค่ะทุกคน เข้าป่ามากกับหมานเลยค่ะเห็ดละโงกหนึ่งดอก
ไฟ
สวยงามตามท้องเรื่อง ดอกแรกแหกหมานค่ะ นี่เห็ดตะไคร้หนึ่งดอก ใช่ไหมอ่ะ โอ้โหขา ขาอย่างนางแบบเลยอ่ะ ทำไมเธอเลอะเทอะเปรอะเปื้อนอย่างเงี้ยเนี่ย อุ้ยเห็ดตะไคร้ ดอกหนึ่ง บาดบึง สวยงาม งามคัก
อือฮึอือ อือ
อะไร
ไม่ใส่ตะกร้านั้นน่ะ
เอา
โอ้
เขาเรียกมาเก็บหนู
เดี๋ยวให้มาถ่ายไม่ใช่มาเก็บ
นี่ เจอไข่แล้วหนึ่งไข่ โอ้ยงามคัก ดอก สวยงาม เห็ดตะไคร้ ดอกนี้สวยแท้ โอ้โห ขาขาด นี่ ดอกหนึ่ง ตะไคร้เขียวสองดอก
เก็บครับขออนุญาตเก็บนะครับ
นี่มันเปื่อยทิ้งอีกดอกหนึ่งอยู่ตรงเนี้ย
อุ้ยนี่ขาอยู่ลึกว่ะ
เองก็เจาะเข้าไปลึกๆสิ จ้า
ไม่ใช่
ปาดละงูขาว ปาด คือมีดอกเดียว โอ้ย งามหลาย โอ้โห อือหือ อ่อนซ้อน อ่อนซ้อนมาก อือหือดอกปลื้มเลยอะ โอ้แต่ละโงกเทาละพี่น้องบึง โอ้ย ทำไมเรามาเจอกันช้าจังเลย อืม มันเถาหมดเลย โอ้ย ป้าดู โอ้ละโงกขาวดอกหนึ่งค่ะ ป้าด ดอกเนี่ย โอ้ยหัก หักจ้อย สวยงาม